สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดความหมายครอบครัวอึ่งไข่ศัพท์ทางการเมืองแท้จริงมีที่มาจากสิ่งนี้หากช่วงที่ผ่านมาท่านผู้อ่านได้เข้าไปในแอปพลิเคชัน X หรือชื่อเดิมคือ Twitter ก็อาจสังเกตได้ว่าผู้ใช้แอปพลิเคชันดังกล่าวหลายคนใช้ชื่อว่าอึ่งไข่หรืออึ่งไข่หรือกล่าวถึงอึ่งไข่กันหนาหูมากคำว่าอึ่งไข่หรือครอบครัวอึ่งไข่ไม่ได้หมายความว่าเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่อยู่ในฤดูวางไข่แต่อย่างใดแต่เป็นศัพท์ทางการเมืองที่กลุ่มคนเหล่านั้น รับมาเพื่อบอกว่าตนเองเป็นผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยที่เห็นด้วยกับแนวทางที่พรรคเพื่อไทยตัดสินใจในการตั้งรัฐบาลตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเดิมทีคนกลุ่มนี้ถูกเรียกตัวว่านางแบกหรือกลุ่มคนที่คอยสนับสนุนพรรคเพื่อไทยและมักจะเขียนข้อความในโลกออนไลน์วิจารณ์กลุ่มผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลที่ถูกเรียกว่าด้อมส้มติ่งส้มหรือแม้แต่ส้มเน่าแม้ผู้สนับสนุนพรรคการเมืองทั้งสองฝ่ายนี้ชื่นชอบพรรคการเมืองที่เคยถูกมองว่าเป็นฝั่งประชาธิปไตยเหมือนกันแต่การที่พรรคการเมืองทั้งสองพรรคมีแนวคิดที่แตกต่างกันในหลายครั้งทำให้กลุ่มผู้สนับสนุนของทั้งสองกลุ่มมีประเด็นถกเถียงตามไปด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพรรคเพื่อไทยตัดสินใจตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคการเมืองของอดีตผู้มีส่วนร่วมรัฐประหารของพรรคตนเองเมื่อปี สองห้าห้าเจ็ด ทั้งสองพรรคคือพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐก็ทำให้บรรดานางแบกนายแบกและด้อมส้มตอบโต้กันหนักเข้าไปอีกประเด็นหนึ่งที่กลุ่มผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลใช้มาถกกันก็คือเสียงโหวตมาจากประชาชนที่พรรคก้าวไกลได้เสียงจากการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมแบบบัญชีรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์ประมาณ สิบสี่ ล้านเสียงขณะที่พรรคเพื่อไทยได้มาเป็นอันดับที่สองคือ สิบจุดเก้า ล้านเสียงไม่เพียงแต่ระดับประชาชนทั่วไปแต่แกนนำพรรคเพื่อไทยบางคนยังเคยใช้ประเด็นเรื่องจำนวนผู้ออกเสียงนี้มาเป็นเหตุผลในการต้องได้ตำแหน่งประธานสภาการเปรียบเทียบตัวเองเป็นอึ่งไข่นี้มีการใช้ในวงกว้างมากขึ้นหลังจากที่แขกคำผกาปันวิชัยผู้วิจารณ์ข่าวชื่อดังและคอลัมนิสต์นำไปพูดในรายการวิจารณ์ข่าวชื่อ In Her Eyes เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมและต่อมาพบว่าผู้ใช้ X หลายคนเปลี่ยนบัญชีตัวเองเป็นอึ่งไข่หรือนำคำว่าอึ่งไข่มาใส่ไว้ในชื่อด้วยเหตุผลนี้ทำให้กลุ่มผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยบางคนไม่เพียงแต่ยอมรับว่านางแบกเป็นชื่อเรียกกลุ่มผู้ที่มีแนวคิดตรงกันแล้วยังโอบรับคำว่าอึ่งไข่เป็นชื่อเรียกกลุ่มตนเองอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก truststoreonline ดอท คอม ขอบคุณค่ะ